เอลซ่านา
ความป่วนคลิปแรกก็เริ่มบังเกิดขึ้นณที่ฟาร์มของพ่อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาเด็กๆไปเวิร์กช็อปที่ฟาร์มของพ่อนะคะ อยู่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาที่นี่เขาจะเป็นฟาร์มกึ่งคาเฟ่นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเยอะมาก มีทั้งพิซซ่าโดนัทแล้วก็ระบายสี
ระบายสี ระบายสีผ้า
ใช่ วันนี้น้องเอลซ่าจะไปทำอะไรคะ
จะมา ทำพิซซ่ากับโดนัท
โอเค ตอนนี้เราอยู่หาดใหญ่นะคะ แล้วก็เราก็จะออกเดินทางไปอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา
เราก็จะรับ
ถึงประมาณกี่ชั่วโมงอะปะ
ตอนแรกนะคะต้องไปรับอนาก่อน
โอเค เราไปรับอันนาที่ บ้านน้องออมก่อนนะคะ ถึงประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะทุกคน นี่คือไป ไปคาเฟ่เลย
อีกสองร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ทางเปลี่ยวจังปีปลามั่วไหมอ่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ใช่ไหม
ใช่นั่นไง
ไม่อยู่อย่างนี้
ถ้าใส่ลูกหัวเหมือนกัน
เออไปเลยค่ะ เดินไปเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะ โอ้โห เก่ง เดินเก่งจังเลย อ่าตรงนี้เป็นจุดล้างมือ อ๋อ นี่มันเป็นอะไรอะคะพี่
ใช่พิซซ่ามันเลย นี่ พิซซ่าหน้าอะไร
อ๋อ นี่คือพิซซ่า
ใช่กิจกรรมพิซซ่าหน้า
อันนี้คือรวมคือมีอะไรบ้างอะพิซซ่าเหรอ
เนี่ยมี เนี่ยมีไส้มีปูมีกุ้งมีโบโลน่าไส้กรอก ไส้กรอกปูอัดโบโลน่ากุ้ง
ฟอกสบู่ได้เลย
ถ้าทำอะไร
ล้างมือ
โอเค เอานาล้างมือด้วยค่ะ
ล้างมือ แล้ว
เช็ดมือให้แห้งเลยนะ ลูกค้าทิ้งถังขยะข้างหลังได้เลยลูก
พิซซ่าในถังขยะอยู่นี่ลูก
แล้วคนสวยมาใส่ชุดเลย
ใส่เลยใส่ชุดเลยเร็ว
หนูเอาชุดอะไรดีคะลายการ์ตูนหรือว่าเป็นแฟชั่นดี
อ่ะเป็นนาไปด้วยไป
ใส่ชุด
ลายการ์ตูนนะคะ มาเลย
มามาใส่ชุด
นี่มาหมุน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 
ว้า
แล้วหมวกล่ะคะคนเก่งคนเก่งใส่หมวกอันไหนลูกเลือกหมวกเลยค่ะ
เอามีหมวกด้วยเหรอ
หยิบเลยลูกหยิบเลยเอาอันไหน
มาสีชมพูไหม
อยากได้หมวกแบบไหน เอาหมวกเชฟเหรอคะ
ดูนายืนดู
ได้ค่ะ เดี๋ยวคน
ยืนรอคิว
ใส่ได้เลยนั่นจะเป็นไซส์เล็กสุดเลย
สุดไหม
ใช่ใช่ค่ะ ไหนดูสิคะ นิ่งไปไหมลูกได้ไหม
ก่อน
ได้ไหมคะ ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝั่งนู้นได้เลยไม่ฝั่งนี้
โอเค มาเลย
เดี๋ยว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 
นี่คือโต๊ะ น่ารักจังจุด
ลองเลือกหมวกให้น้องได้เลย เดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงนะคะ
โอเคน่ารักยิ้มด้วยยิ้ม ยิ้มแต่จะทำพิซซ่าเหรอ
เดี๋ยวหนูยืนบนนี้นะคะ หนูยืนบนนี้นะลูก เดี๋ยวให้ผู้ปกครองอยู่ข้างหลังน้องคนนึงนะ เดี๋ยวให้น้องยืนบนนี้นะคะ มาทำตรงนี้
ตอนนี้เราเป็นเชฟใช่ไหม เชฟทำพิซซ่าเหรอคะ เอออันนาขึ้นแท่นเลยค่ะ
จับ มือจับ กดอย่างนี้เลย
นะเก่งยิ้มหวานๆได้นายสุดยอดเลยนายทำสุดยอดยังไงคะ
ไหน เห็นป่ะ อ่าแล้วก็หมุนหมุน หมุนก่อนเลยหมุน
ทำเองเขาจะทำเองค่ะ
หมุนอ่าแล้วก็ทำขึ้นต่อ
เออ
ทำแบบนี้นะ ขึ้นต่อ เอออย่างนั้นแหละกดแรงๆ จับแล้วกด
ป้ายาป้ายานาบอกว่าป้ายา ป้ายาสิเออนาทำเอง นาบอก
ใส่กดลงไปแรงๆเลย กดลงไปแรงๆเลย
พิซซ่าสนุกไหมนาถามว่าพิซซ่าสนุกไหม สนุกด้วยเหรอ
เด็กๆสนุกกันมากเลยนะคะ บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่อยากหากิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆเวลาวันว่างวันหยุดนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ ฟาร์มของพ่อบอกว่าได้รับประโยชน์เต็มๆ และก็มีความสุข enjoy มากๆเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดไหมคะ สุดยอดไหมคะ โอ้โหเชฟเชฟนอนเลยเหรอคะเชฟไม่มีอะไรเล่น <laughs> เชฟนอนแล้วนั่น เชฟนอนแล้วเหรอ
ไม่เอา
โอ้เชฟนอนนะ <laughs> เชฟเมื่อยแล้วเหรอเชฟขี้เกียจแล้วเหรอ
หมุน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 
อ๋อพิซซ่าไม่เสร็จเลย
หมุนหมุนหมุน อ่าตรงนั้นแหละ
เออไปอย่าไปยุ่งเขานะเออเออ
กดแรงๆกดแรงๆค่ะให้แป้งมันบางกดแรง
อาจารย์อาจารย์เชฟอันนาทำอะไรอยู่คะเชฟอันนาให้กำลังใจเหรอคะเอออ๋อ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
<laughs> เชฟนอนดึก
เฮ็ดหนาว
เชฟนอนดึกเกินเมื่อคืนปาร์ตี้หนักเอออ่ะ
เฮ็ดหนาวเกิน
โอ้โหพิซซ่าสนุกไหมคะ
สนุก
สนุกอันนาสนุกด้วยเหรอ
อันนายไม่สนุกเลยไม่มีอะไรเล่น
อ๋อนั่นแหละเอ้ยมันจะไปปาดหน้าพิซซ่า
เล่นแป้งไปก่อนนี้
เออ อ่ะได้ยังพิซซ่าโอ้โหเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยมันเริ่มใหญ่แล้วใช่ไหมว้าวเริ่มเป็นแผ่นกลมๆแล้วแหละ
เป็นรอยมืออันนาเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไส้กันใช่ไหมว้าวเอาไปอบก่อนเอาไปอบก่อน
นี่นี่ หมุนก่อนยกขึ้นก่อน
โอ้โหโอ้โห
นี่
โอ้โห เรากินได้ยังเนี่ย
นี่กดนี้
เราจะกินได้ยังเนี่ย โอ้โห
เห็นป่ะ
เอาตรงนั้นเหรอคะตรงนี้ด้วยเหรอคะ ตรงไหนนาทำอะไรนาทำอะไร เอานาทำตรงนั้นเลยเหรอ
เยอะ
โอ้ไม่ใช่แป้งนะลูกไม่ใช่แป้งทาหน้าค่ะโอ้
แป้ง
แป้งทำขนม
หมุนไม่ต้องหมุนแล้ว วางครับ จับ
โอ้โหโอ้โหเก่งจังเลยโอ้โหโอ้โหสุดยอดอันนาสุดยอดยังไงสุดยอดยังไงคะสุดยอดอันนาเซ็งไม่มีอะไรเล่นไง เออเจงแล้วเจงแล้ว เจงแล้ว เจงแล้วอ่ะอ่ะเออเจงแล้วเราเจงโอ้เอาได้แล้วใช่ไหมคะ
พี่ก็ว่าได้แล้ว
เออ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ยกขึ้นเลย โอเค ย้ำน้องก็จับเลยจับแล้วก็จับให้แม่จะจับ
โอเคโอเคอะทำทำ อ่ะให้เขาทำเอง เก่งมาก
ใช้ส้อมจิ้มให้ทั่วได้เลยจิ้มกระจายกระจายให้ทั่วจิ้มแบบนี้โอเคไหมคะ
โอ้โหเชฟทำรวดเร็วจังเลยเนี่ยจิ้มดีๆนะลูกระวังจิ้มมือตัวเองนะคะ
โอเค
จิ้มเลยจิ้มไปเลยอย่างนั้นแหละ
เอ อ
มิชลินหรือเปล่าเนี่ยเราอ่ะ
หน้าขาวแล้วค่ะตอนนี้ เชฟหน้าขาวแล้วเดี๋ยวเรามาทำโดนัทต่อกันตรงนี้นะเดี๋ยวเราทำพิซซ่าให้เสร็จก่อนนะคะ
เชฟมิชลิน โอเค โอเคอยากทำโดนัทแล้ว
อยากทำโดนัทเหรอ หืมจะเอาอะไร นี่จะเอาอะไร นี่นี่
โอ้โหเก่งจังเลยค่ะโอ้ก็ทำแบบนั้นเหรอคะ
ดองไว้ก่อนเลยใช่ไหมดองไว้ก่อนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวได้ระบายเดี๋ยวได้ระบายเดี๋ยวได้ระบาย ดูพิซซ่าทำพิซซ่าก่อนดิ
อันนี้คือยังไงคะเราทำเสร็จได้ไงคะต่อคะอ่ะพี่ทำไงต่อคะ
ผมชอบไหมนะ
อ๋อทำลายแมวเหรอ โอ้
ว้าว
ว้าว ว้าวเป็นหน้าอะไรนะ
ไปทั่วได้เลยค่ะทั่วที่แป้งนะคะ โอเค
โอเคทำยังไงคะเมื่อกี้พี่บอกว่าทำไง
อย่างนั้นแหละ
ใช้ก้นช้อนทานได้เลยลูก
โอเค
เอออย่างนั้นแหละ
ปาดปาดเลยค่ะ
ทาเฉพาะบริเวณแป้งนะลูกนะ
ทาเฉพาะบนแป้ง
เอออย่าให้โดนขอบเหล็กนะลูกเดี๋ยวมันไหม้ลูกเดี๋ยวพิซซ่าหนูไหม้
โอ้ยายโดนขอบเหล็กนะคะ โอเคไหม โอเคป่ะคะ อ๋อเป็นไส้ใช่ไหมคะโหสุดยอดเลย ตักค่ะ
อย่างนั้นสวยนะ
โอ้โหน่ากินเดี๋ยวมามี่กับป๊าป๊าจะลองชิมดูนะว่าเชฟทำอร่อยหรือเปล่า โอ้โหวันนี้มันเป็นหน้าอะไรคะซีฟู้ดหรือเปล่า ซีฟู้ดรวม
ว่าแล้วนะ
เชฟคนนู้นขี้เกียจ <laughs> เชฟไปนั่งเชฟขี้เกียจแล้ว เออเชฟอ้วนเชฟอ้วน ให้น้องแต่งนั่งเร็วให้น้องใส่เออช่วยกันใส่เอาพิซซ่าช่วยกันใส่เอาเป็นตรงนี้ค่ะเอากินแล้ว <laughs> เชฟ
อยากกินก่อน
ระวังเดี๋ยวมันตกเสีย
เอาช่วยกันใส่ช่วยกันใส่อะ
เสร็จเสร็จแล้วกิน
เอาช่วยกันใส่
เสร็จแล้วก็เอาไปกบกิน
เอาเชฟนี้กิน <laughs> เชฟกิน
กินนะ โอ้ใส่ เยอะแยะเลยไส้กรอก
ใส่เลยค่ะเออเชฟใส่น้องอนาใส่ได้เร็วเอาหยิบใส่เลยค่ะลูกอ่ะหยิบใส่ปากไม่ใช่ใส่จานโอ้ยน่ากินน่ากินน่ากินจังเลยป๊าป๊าอย่าไปยุ่งของเขาเขาทำเองใช่ไหมรอกินอย่างเดียวใช่ไหมเออลูกค้าต้องรอกินอย่างเดียวค่ะ
อืม
ดูกินใส่ปากพวกเดียวเร็ว <laughs> จะได้กินไหมอะนะเชฟเชฟอนาคะเราจะได้กินไหมคะฮะลูกค้าจะได้กินไหมคะเชฟโอ้โหโอ้โห
เชฟเคี้ยวปักเดี๋ยวแล้วเชฟ
โอ้โหโอ้โห
เชฟหิว
เชฟ <laughs> เชฟลืมกินข้าวเช้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ลืมกินข้าวเช้ามากินสาย
เออ
เชฟ
เออเอาเชฟจุกปากไม่หยุดเลยนี่เรามาก่อนเพื่อนเลยเหรอ
พอดี
นี่
เย้เก่งจังเลยไม่ได้ไม่เป็นไรให้น้องตั้งมั่งลูกไม่เป็นไรค่ะอืมน่ากินโอ้โหเครื่องแน่นเลยเนี่ยพิซซ่าถาดนี้อ่ะเครื่องแน่นมากโอ้โหเครื่องแน่นมากโอ้โหเชฟอดใจไม่ไหวเชฟกินเองนะคะ
เชฟค่ะเดี๋ยวของสถานีนี้นะ
โอ้โห
มีโดนัทอีกนะเชฟนะ
โอ้โอ้โห
เชฟกินปักเดี๋ยวแล้ว
ระวังสะดุดนะคะ อันนี้จะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ครับ
อ่ามีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
อ๋อใส่ไปเลย
โอ้โห
ตรงนั้นเหรอร้อนไหมคะ ลงไว้ในคุ้มเก้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เขา
อ่าพี่ต้าใส่หมดเลย
อ่าได้ไหมคะโอ้โหใส่หมดเลยค่ะเชฟโอ้โหโอ้โหเอาเชฟใจดีมากหน้าแน่นมากเลย
อืมหน้าแน่นมาก ใส่เลยค่ะใส่เลยใส่เลย
กินอยู่อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปอบให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยกินนะคะเชฟปล่อยเชฟอนากินเลยค่ะเพราะว่าเขาหิว
หิวลืมกินข้าวเช้ามาจากบ้าน
ใช่ ใช่เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ใส่เลยค่ะ
นี่แหละค่ะทุกคนได้ยินเสียงห่านกันไหมคะที่นี่นะคะธรรมชาติมากได้วิวธรรมชาติเต็มร้อยเลยค่ะมาสูดอากาศธรรมชาติธรรมชาติกันแล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้เด็กๆเล่นกันและก็มีอาหารอร่อยๆ
เอาไม่แย่งกันค่ะช่วยกันช่วยกันได้ยังคะเชฟได้ยังคะ
ใส่เลยเอามือหยิบใส่เลยก็ได้
หยิบใส่เยอะๆเลยค่ะโปรยเลยค่ะโปรย
เอามือหยิบ เอามือโรยเลยโรยเลยเดี๋ยวเราใส่ชีสอีกเลยจ้า
เผ็ดอ่ะ
นี่เราใส่ให้หมดเลยนี่นี่
โอเค หายหมดเลยค่ะโรยเลยค่ะ
นี่ตรงนี้เลยอืมโรยนี่เลย
อ่าเมื่อกี้
อ่าเดี๋ยวน้องเอลซ่าโรยชีสให้ทั่วเลยนะ
กินมายองเนสไหมชอบกินไหมมายองเนสชอบค่ะบอกเลย
ใส่ไปเลย
ชอบ
อ๋อ
น่ากินไหมนะน่ากินไหมคะ
อ๋อ
น้องโรยชีสเลยอันโรยชีสกันโอ้โหพี่ซ่าทำเองเลยนะคะ
ใส่ให้หมดเลย ที่เดียว อืม เอาให้ทั่วมันจะได้ feel
เอลซ่ากับน้องอันนาก็ทำพิซซ่ากันนะคะ อย่างสนุกเลย เรามาดูกันว่าพิซซ่าของน้องเอลซ่ากับอันนาจะอร่อยหรือเปล่า
โอ
น่ากินหรือยัง
้
โอ้โห โอ้โห เยอะไปไหม ได้ยังคะ
ใช่อ่ะ
ได้ใส่อีก
โอเค ไป
หันหน้าฝั่งนี้ได้เลยลูกอย่าเพิ่งใส่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวพี่เอาเข้าไปให้
อ๋อ นี่ถ่ายรูปก่อน
ใช่ค่ะ
เอานี่ถ่ายรูป
พี่รักยิ้มสวยๆเลยค่ะ วันนี้เก่งยิ้มเลยลูกไอ้
โอเค อันนามาด้วยเร็วนะมายืนใกล้ๆพิซซ่ามา โอ้ น่ากิน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเชฟยิ้มเชฟเหนื่อยหรือยังคะ
มันร้อนนะ
อ่ะให้พี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่ทำให้นะ
ให้
อ๋อนี่ของน้อง ใช่ ล้างหน้าด้วยเหรอ
ล้างแก้ม
โอเค
แก้มโดนแป้ง
โอเค
อันนี้จะล้างมือเอา
โอเคนะล้างด้วยไป เอาไปล้างมือด้วย โอเค ไปค่ะนามาค่ะนะ ดึงออกมาแล้วก็ทิ้งถังขยะ เช็ดแล้วก็ทิ้งถังขยะค่ะ
เอาไปอันนั้นมานี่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 ไม่ใช่สบู่
ไปแล้วไปตรงไหนต่อคะ ไปตรงไหนต่อคะ อ่ะพี่ชาเดินไปเลยค่ะ
พิซซ่าเสร็จแล้วจ้า เรามากินพิซซ่ากันเลยนะคะทุกคน น่ากินมากๆเลย อร่อยมาก
บอกว่ายังไม่ได้กินที
ขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ได้ กินเลย อร่อยไหม
อืมอร่อย
เอา
น้องบอกแล้วว่าอร่อย
เอาพิซซ่ากินเดี๋ยวพิซซ่ากินนั่งแล้ว
ฝีมือข้าเองไง
อืม
เอาชีสที่ว้าว นี่อาเชิญ
ใช่ อร่อยไหม
อืม
น้องบอกแล้วฝีมือก็อร่อย
อร่อย หอม เครื่องแน่นมากเลย อืม
แม่ก็สั่งเพิ่มเป็นเมนูข้าวตามสั่งมานะคะ เป็นเครื่องแกงกุ้ง อาหารที่นี่นะคะ รสชาติอร่อยถูกปากทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่เลยค่ะ ที่นี่นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่จะพาครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกัน มากินมาเที่ยวทำกิจกรรมและพักผ่อนสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมสนุกๆและก็มีประโยชน์ได้ทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ได้รู้และได้ลองทำจริงๆน้องเอลซ่าและก็น้องอันนานะคะ ชอบกิจกรรมนี้มากเลยค่ะ คลิปหน้าต่อจากนี้มี อี พี ต่อไปนะคะ จะเป็นการทำโดนัทของน้องเอลซ่าและก็น้องอันนาครั้งแรกเหมือนกันเลยค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ช่องเอลซ่าอันนาด้วยนะคะ